มันลงแล้ว
มันลงหน่อยนึงแล้วเติมน้ำไปอีก
เติมค่อย
เติมค่อยๆ โอ้ทั้งว้ามันจังดน
แต่ว่าตัวนี้ใช้เวลาอันนี้ยังลงไปเนี่ย
วะ
คันอยู่เขามันโดนๆจากลงหยอกอยู่แฮะ
มันวะค่อยๆไหลลงเรื่อยๆใช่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 อันนั้นก็เนี่ยประมาณนี้ นะครับแต่ต้องรอน้ำร้อนก่อนน้ำยังไม่ร้อนนะครับ ไปทุกคนวันนี้เขาอยู่เชียงขวางห้านเฝอวิไลพัฒน์ มานี่พอซิมเฝอซิมกาแฟ มาซิมกาแฟหยอดกาแฟหยอดเข้าใจละ เขาอยากจะได้เห็นกาแฟหยอดมีต้นตำรับนี่ ต้นตำรับเองเลย คนตรง น้ำร้อนต้องร้อนแท้ๆเด้อุ่นก็ได้ต้องเป็นน้ำร้อนแล้วน้ำร้อนบริสุทธิ์อีกรสชาติมันบ่เปลี่ยน เดี๋ยว เตรียมเครื่องของอยู่ จังหน่อยรอทานรอทาน มีเป็ดเด้อมีเป็ด เป็ดตัวนี้ขาบ่มีตัวนี้มีขา เป็ดตายคอบ่มีอีก เอาเราเมื่อกี้บอกคนใส่ก่อน
โอ้
โอ้โหแหละโอ้ยก่อนเลยอยาก
ข้าประจำก็จังหูเลยนะ
อ๋อขาประจำจังหู้
เจ้าบอกว่าโอ้เอาคนเด้อ
แม่นวะ
เอาคน
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับตรงนั้นไม่ร้อน
น้ำยังไม่ร้อนครับพี่ ตรงนี้ครับ เอานี้นะฮะร้อนครับ
น้ำซาอยู่นี่แล้วน้ำซา
เพิ่มไหมครับตรงนี้ครับ เราจะให้ร้อนอย่างเดียว ครับ โอเคครับ นี่คือ เป็ด นี่ ชำนาญการขนาดไหนเนี่ย บ่เคยซอยมือตัวเองจะน้ำพร้อมป่ะ
ก็บางที่ซอยเห็นหยังมันมีสิ่งมีไล่เราคันบ่พอสิ่งจากซอยมือเซอร์
โอ้โหที่ซอยมือเซอร์
เขามีวุ้นเส้นด้วยผมไม่บอกดี
นะฮะ
นี่เขามีเส้นนี้ด้วย
อ๋อมีเส้นเล็กกับเส้นใหญ่แต่ถ้าเกิดว่ากินที่นี่นะครับพี่
ต้องเส้นใหญ่ใช่ไหม
มันต้องเส้นใหญ่เป็นเจ้าต้นตำรับนะครับ
อันนี้เขาเรียกเส้นอะไรเส้นหมี่เหรอ
อันนี้เส้นเล็กครับ
อ๋อเส้นเล็ก
ครับอันนั้นเส้นใหญ่
อันนี้แหละแซ่บเส้นเล็ก
มันก็แซ่บเพิ่นแหละ มันสิยากกันเลย ตักแล้วตักแล้วตักแล้ว
เจ้าเลือกที่ เจ้าก็บอกว่า
นั่นกาแฟเด้อ นี่ใส่นี้
แล้วน้ำแก้วมันทำไมก็ต้องเอาใส่น้ำด้วย
มันต้องเป็นสูตรเลย ออกมาปั๊บปั๊บปั๊บ
น้ำร้อนใส่เซอร์
เอาวางเซอร์เอาถ้วยมาลอง นี่เอ็ดปั๊บ ปั๊บ
ร้อนแล้วจังเซอร์นี้
โอ้ อ๋อล้างก่อนวางอ๋อตัวนี้ต้องมีน้ำอีก
มันฮ้อนจอก
อย่ามันห้อนจอก เออแล้วให้เตรียมต่อป่ะเนี่ย
น้ำข้นแล้วก็จังเซอร์นี้
อ๋อ
เอาน้ำมาเซอร์นี้
เอา อันนี้ไม่ยอมสวิ
เซอร์นี้แล้วเราก็จังมันลงแล้วเราก็ตาวขึ้นมานี้
อ๋อจังคืนมาใหม่ สักครู่สักครู่รอถ่ายจังหน่อยเด้อ
มันเหมือนเขาเรียกเหมือนเรา
นะฮะ
drip อะ drip กาแฟหยอดเหรอ
อ๋อใช่เขาเรียกกาแฟหยอดครับนะครับจะเหมือนอย่างนี้นะพี่ เด็กที่แบบถ่ายไม่หยุดอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
มันไหลลง
ค่อยๆไหลลงเรื่อยๆใช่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 อันนั้นก็เนี่ยประมาณนี้
ไหล ทีละหยดทีละหยด โอเค
นะครับแต่ต้องรอน้ำร้อนก่อนเดี๋ยวน้ำยังไม่ร้อนนะครับอันนี้ใส่นม
ใส่นม
ใส่ยังไงใส่นม โอเค
อันนี้ต้องลวกห้อนๆอยู่
ต้องลวกน้ำร้อนก่อน ปืดอ๋อนม เอาสูตรของเจ้าเลยเด้อเอาสูตรของเจ้าว่านมประมาณไหน เอาปิดไฟ
โอ้นมนี่อิงตามผู้มักหลายมักน้อย
อ๋ออิงตามผมมักใหญ่มักน้อยเฮ้ย
อ้าว
เวลาใส่นม
ผู้อยากกินนมใหญ่ผู้อยากกินนมน้อยเลย
เวลาใส่นมเอานมอะไรใส่
เป็นนมข้นครับนี่ครับ
อันนี้ใส่น้อย
อันนี้ใส่น้อย
อ๋อนี่
ผู้ได้มักหลายก็ใส่ตื้ม
เออขอน้อยนึง
ๆขอน้อยนึง
อุ้ยมันเปื้อน
ครับเดี๋ยวตัวนี้ดูก่อนนี่เขาทำ
แล้ว
โอ้โหไม่ให้เสียสักหยดเลย
เออ
เติมน้ำลงไปนะมันก็จะไหลลงมาตรงนี้มันบอก ไหลลงมามันเนี่ยค่อยๆไหลลงมาปิด
อ๋อเขาใส่นมลงไปเขาใส่นมลงไปก่อนใช่ไหม
โอ้ ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเราเติมทีหลัง
นี่มันค่อยๆไหลลงไป นะครับตึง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 อืม
เราเติมทีหลัง
อืม อืม อืมอืม อืม
นี่ คันมันลงหน่อยหนึ่งแล้วล่ะมันลงแล้วเราเติมค่อยๆ
มันลงหน่อยนึงแล้วเติมน้ำไปอีก
เติมค่อยๆ
เติมค่อยๆ โอ้ทั้งว้ามันยังดน
แต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เวลา
เอ
อันนี้ยังลงไปเนี่ย
อ วะ
คันอยู่เขามันโดนๆจากลงหยอกเนี่ยแห้ง
แม่นวะอ๋อมันเป็นแนวนั้นเนาะ
อันนี้ยังลงไปแล้วอันนี้นะ
โอ้ถ้าหากว่า คนแบบ
โอ้ย
ต้องการ
โอ้ยตอน
คือ
ไปลิ้นเวียนะ
เพื่อนๆครับมันอย่างนี้นะครับการดื่มกาแฟเนี่ย
ไปกินกาแฟ
มันต้องมีอารมณ์นะ
30 นาทีนี่
เป็นอารมณ์ศิลปินด้วยนะครับนะกาแฟพวกนี้
ตัวไปซื้อจอกหนึ่งนั่นน่ะไปเทน้ำตาลมากินกินแล้วมันพักกัน
ส่วนใหญ่แล้วประเพณีของเวียดนามเนี่ยก็จะแบบ นั่งคุยกันนะครับแล้วก็
3 มื้อ
ใส่นมก็ได้
มาดริฟกาแฟแบบนี้นะครับค่อยๆแบบลงไปเรื่อยๆใจเย็นๆแล้วคุยกันนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าการสนทนาในวงกาแฟก็รอกาแฟอย่างนี้ครับไม่ได้จุ๊บจ๊อบจุ๊บจ๊อบแล้วเสร็จเลยไม่ได้ครับอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับนี่มันก็ค่อยหยดลงไปเรื่อยๆดูดิครับเนี่ย ยังไม่เสร็จเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ยปิดฝาไว้แล้วค่อยเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะลงไปก็คือเพื่อนๆจะถามว่า มันต้องเติมน้อยมากขนาดไหนเนี่ยเราไม่ชำนาญเราไม่มีโอกาสรู้ต้องเป็นเชฟของกาแฟอย่างเดียวที่รู้ว่าเฮ้ยประมาณนี้นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าน้ำเยอะเนี่ยกาแฟมันก็ไม่เข้มข้น นะครับถ้าเกิดน้ำมันน้อยนะครับกาแฟก็เข้มข้น มันก็ขึ้นอยู่ที่คนชอบด้วยแหละอย่างผมเนี่ยอยากจะลองทั้งสองทั้งแบบ ใส่นมด้วยไม่ใส่นมด้วยว่าอย่างไหนมันจะอร่อยกว่ากันนะครับ เด้อเพื่อนเด้อ นี่ก็เติมน้ำได้แล้วเนี่ย ต้องใจเย็นๆครับค่อยๆเติมลงไป ครับ ลงไป เห็นไหมเห็นไหม นะครับ ของเจ้าใส่นมป่ะ อ๋อใส่นมแล้วเอาตัวนี้เลยสนะ <laughs> เดี๋ยวไปชิมกาแฟกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ มันจะประมาณนี้นะครับมาแล้วครับเห็นไหม
เขาบอกอันเนี้ยมันร้อนให้ต่อใส่มา
กาแฟ นี่ฮะกาแฟหยอดเดี๋ยวเป็นดริปกาแฟครับ
มันยังหยดอยู่เรื่อยๆ
เอาก็พี่ไปถามว่ามีกาแฟไหมพี่ไม่ถามว่ามีกาแฟหยอดไหม พี่ถามไม่ถูกพี่ก็เลยไม่ได้ทาน เนี่ยเห็นไหมฮะอันนี้ก็หอม
นี่ไง แต่พี่ยูไม่ชอบหรอกเขาชอบกาแฟดำ
หอมเลย หอมเลยครับ
พี่ยูเขาไม่ชอบกาแฟดำเขาชอบทีมหวาน
อ๋อเหรอเขาชอบ3 in 1 ใช่ไหม ก็มันจะมีแบบใส่นมแล้วก็ไม่ใส่นม
อ๋อ
นะครับแต่ของผมยังไม่ใส่นม รู้แล้วใช่ไหม
ของพี่ก็ไม่ใส่
รู้แล้วฮะใส่ยังไง รู้แล้วใช่ไหมครับรู้แล้วโอ้ผมไม่ใส่นม
ของพี่ก็ไม่ใส่น้ม
โอ พี่
ของพี่ก็ไม่ใส่นม
โอ้โห
เข้มข้น
เบิดมือมือนี่บริโนอนแล้วมือนี่ตาแจ้งจังปังนะมือนี่นะ
เดี๋ยวผสมให้พี่ต่อหน่อยจะได้หมด
สิบอก ฮะสิบอกเอานะ เอาหน่อยหนึ่งนะเฮ้ยอามิลองดู มันจะคือกาแฟบอกรสชาติหอมบอก
กาแฟลาว
กาแฟเวียด
กาแฟเวียด
เอาแน่นอนกาแฟยอดมันทำบ่ยอดมันทำจวกโลด
ไม่ร้อนแล้วกินได้เลย
นะอ๋อนี่อร่อยไหมครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยค่ะเข้มข้น
เนาะ ถึงใจเลยใช่ไหมครับ
ถึงใจไม่ต้องนอน
วันนี้ดีทั้งวันเลย
ดีทั้งวัน
<laughs> อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนมาที่เชียงขวางนะครับร้านวิไลแพทนะครับเนี่ยมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ กาแฟหยอดนะครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ
ไม่ร้อนนะกาแฟเยอะโอ้เดี๋ยวตื่นทั้งวันค่ะหนูเป็นคนหลับยาก
สนับสนุนการเดินทางโดย